เราไปโรงเรียน เราไปฟังวิสัยทัศน์ของคุณครูใหญ่หรือว่า head teacher ถ้าคุณชอบโรงเรียนนี้คุณเห็นผลงานของโรงเรียนนี้คุณส่งลูกคุณเข้าไป คุณไปดูบรรยากาศโรงเรียนมีกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ทำเคยเชิญวิทยากรข้างนอกมาสอน สิ่งเหล่านั้นคุณตรวจสอบได้แต่สิ่งเหล่านั้น ส่งอิทธิพลกับเด็กนักเรียนของเราน้อยกว่าเพื่อนร่วมห้องของเขาเยอะมาก เพื่อนร่วมห้องของเขาส่งอิทธิพลต่อลูกหรือว่านักเรียนของห้องที่สุดแล้วครับผมแบบที่คุณตรวจสอบไม่ได้ และนั่น เด็กทุกคนที่นั่งเรียนอยู่ พวกเขาคือผลลัพธ์ของการเลี้ยงดูของพ่อแม่เขาอีกทีหนึ่งครับผม คุณจะไปแก้ไงครับ คุณบอกผมทีมันเลยไกลเกินมือของเรา แต่เราชะลอมันได้ไหมแน่นอนว่าได้คุณเลยต้องดึงคุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆเราไว้ครับผม สมาคมผู้ปกครองสำคัญมาก เป็นพื้นที่เดียวที่ทำให้คุณกระชับพื้นที่ระหว่างคุณครูกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้กันมาก สื่อสารกันอัปเดตกันให้เยอะๆไม่ให้เกิดช่องว่างหรือเกิดหรือให้เกิดช่องว่างน้อยที่สุด นั่นคือสิ่งที่จะชะลอสิ่งนี้ได้ ปัญหาที่เกิดที่บ้าน มันไม่ได้เกิดขึ้นที่บ้านอย่างเดียว มันเกิดขึ้นที่ตัวเด็กแล้วเด็กก็จะเอาสิ่งนั้นมาแสดงในห้องเรียนของเขา นั่นคือสิ่งที่ยาก วิธีการแก้ ผมบอกคุณไปแล้ว คุณต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของพวกเขา นั่นเป็นเป็นการล่นหรือว่าการลดระดับความรุนแรง ที่ผมคิดออกในวันนี้ครับ